ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีทจะพาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮอยบ่าวอีทได้ถอยนะพี่น้อง โอ้ หัวจะปวด สงสัยคงต้องเปลี่ยนจริงๆ ครับผม สละแล้วครับผม สละขากระจกแล้วครับผม นี่พี่น้อง ขาข้างนี้เหมือนกันครับผม นี่ระดับบ่าวอีทนั่งครับพี่น้องเนาะ นี่ขากระจกข้างนี้ครับผม ข้างซ้าย มองไม่เห็นอะไรเลยครับผม ข้างซ้าย มาดูข้างขวาครับผม อ่ะ เดี๋ยวสิว่าเห็นบ่ชัดพี่น้อง ลดกระจกให้ดูเลยครับผม นี่ครับผม ข้างขวาเห็นแค่นี้เลย ระดับสายตาบ่าวอีท <laughs> หัวจะปวดพี่น้อง ถอยสาวพวงมาลัยจนหัวเมื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย ไปสิพาไปเบิ่งฮอยถอยพี่น้อง <laughs> โอ้ ว่าเป็นคนขับรถบ่เป็นพี่น้อง สละแล้วครับผม ให้เขาไปดูแลต่อครับผม ขากระจกครับผม บ่เอาแล้ว นี่มันไม่ได้องศาครับผม ข้างนี้คือกันพี่น้อง ข้างนี้มันก็ไม่ได้องศาครับผม เฮ็ดมาอย่างดีพี่น้อง หลบกระจกหน้าตาอย่างดีเลย มันไม่ได้มุมไม่ได้ฉากครับผม เบิ่งฮอยถอยพี่น้อง เลื่อยไปว่ามันงูครับผม ขนาดบ่ได้ถอยเอวอ่อนนี่เลยครับผม บ่ได้ถอยเอวอ่อนนี่เลย